สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายวันสิ้นโลก นิยายเรื่องนี้ใช้ AI ในการแปลหากชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์ชอบแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดตอนต่อไป ตอนนี้ซูมี่เดินอยู่ที่ตีนเขาปากคำเพลงโชคดีมาบางครั้งก็กระโดด2-3ที่แสดงถึงอารมณ์ร่าเริงของเธอ การคาดเดาของเธอได้รับการพิสูจน์ ลูกม้าพันธุ์ดีตัวนี้ตอนนี้กำลังนอนกินผักใบเขียวบนพื้นดินดำในพื้นที่ของเธอ ซูมี่ใช้ความคิดสั่งเจ้าเสี่ยวไปไม่ให้รบกวนลูกม้าแต่มันไม่ฟังกระโดดไปมารอบลูกม้าด้วยความอยากรู้อยากเห็น ซูมี่อ่านใจมันได้มันสนใจเพื่อนเล่นใหม่มาก ซูมี่จึงปล่อยมันไป เมื่อลูกม้าเข้ามาในพื้นที่ซูมี่สังเกตเห็นหมอกที่ขอบพื้นที่คลายตัวเล็กน้อย หมอกสีขาวหนาที่ยึดแน่นลดลงนิดหน่อยถึงแค่เล็กน้อยแต่ก็ทำให้ซูมี่มีความหวัง ถ้าเธอเก็บสิ่งมีชีวิตใหม่ๆเข้ามาในพื้นที่ต่อไปพื้นที่ของเธอจะเผยโฉมที่แท้จริงในที่สุด น้ำจะมีพื้นที่จะใหญ่ขึ้น ซูมี่นึกถึงภาพน้ำไหลรินหลังหมอกอารมณ์ยิ่งดีขึ้น ถ้าในโลกที่แตกสลายเธอมีสถานที่สงบต้นผลไม้เต็มไปหมดพืชผลเต็มทุ่งน้ำไหลรินและมีบ้านเล็กๆให้พักพิง สัตว์ที่บินบนฟ้าวิ่งบนพื้นว่ายในน้ำเก็บเก็บเก็บเธอจะเก็บสิ่งมีชีวิตเล็กๆเข้ามาในพื้นที่ แต่สิ่งมีชีวิตที่จะเข้ามาต้องมีเงื่อนไขสำคัญ ต้องกินอาหารที่ปลูกในพื้นที่ของเธอ เหมือนการใช้อาหารสร้างความเชื่อมโยงทางกายภาพกับพื้นที่เพื่อให้สิ่งมีชีวิตอยู่อย่างปลอดภัย เมื่อเข้าใจซูมี่ตัดสินใจตั้งใจทำต่อแม้หลังภัยพิบัติสิ่งมีชีวิตที่รอดจะเหลือไม่ถึง1 ใน 10แต่การหาได้หรือไม่เป็นเรื่องหนึ่งการไปหาเป็นอีกเรื่อง ซูมี่วางแผนอนาคตขณะเดินมาถึงทางเข้าถนนที่เปียกชื้น เธอหยิบเรือยางเติมน้ำมันเต็มใส่อาหารเต็มเป้สะพายหลัง ก่อนออกเดินทางกลับซูมี่นึกถึงสี่หมาเกะกะที่หน้าหมู่บ้านเธอหยิบหน้าไม้จิ๋วจากพื้นที่สวมที่แขนใส่ลูกศร หน้าไม้จิ๋วนี้พลังน้อยกว่าหน้าไม้ล่าสัตว์ของพวกนั้นแต่ได้เปรียบที่จู่โจมแบบไม่ทันตั้งตัวถ้ายิงถูกจุดสำคัญฆ่าได้ในนัดเดียว ส่วนหน้าไม้ใหญ่ต้องใช้พลังแขนและความแม่นยำถ้าพลาดอาจบาดเจ็บตัวเอง เธอมองสี่คนนั้นแม้มีรอยสักแต่คนถือหน้าไม้คนหนึ่งอ้วนพุงพลุ้ยพูดหอบอีกคนแขนเต็มไปด้วยไขมันหนาเหมือนขาหมู อาจมีพลังเยอะแต่ซูมี่เดิมพันว่าพวกเขาใช้ไม่เป็นและไม่แม่น ซูมี่ขับเรือยาง1 ชั่วโมงถึงถนนวงแหวน3ใกล้หมู่บ้านที่สุดเป็นที่ต่ำของเป่ยซานส่วนใหญ่เป็นถนนถูกน้ำท่วมนอกจากต้นไม้2แถวขวางบ้างเรือยางผ่านได้ดี ซูมี่ขับเรือเข้าใกล้หน้าหมู่บ้านถึงตอนเย็นฟ้ามืดลง2เรือคายักยังขวางอยู่แต่ไม่เห็น4คนนั้น ซูมี่ขับเรือเข้าหมู่บ้านมองรอบๆอย่างระวังไม่เจอสี่หมาเกะกะ จนเห็นศพ4ศพลอยอยู่ไม่ไกลซูมี่ถึงรู้ว่าการเตรียมตัวของเธอเสียเปล่ามีคนจัดการ4คนนั้นแล้ว ซูมี่ขับเรือยางกลับถึงตึก29เข้าทางรูใหญ่ที่ชั้น4ตกใจเมื่อเห็นเรือมอเตอร์ที่ไม่เคยเห็นในโถงบันไดมีตราสัญลักษณ์ตำรวจ ซูมี่ไม่แน่ใจ ตึกนี้มีตำรวจมาเหรอ ถ้าใช่จะยุ่งยากถ้าคนนี้ยึดติดกฎก่อนโลกแต่คนแบบนี้จะน่ากลัวกว่าคนใจบุญในโลกแตกสลาย ซูมี่ลากเรือยางขึ้นตึกเดินไม่กี่ก้าวได้ยินเสียงทุบประตูดังสนั่นจากข้างบน ซูมี่ตกใจหวังว่าไม่ใช่ประตูเธอหลังยืนยันว่าไม่มีใครเธอเก็บเรือยางเข้าพื้นที่วิ่งขึ้นชั้น15อย่างบ้าคลั่ง โชคดีที่ผ่านชั้น9เธอพบว่าเสียงมาจากโถงชั้น9เธอโล่งใจเดินช้าๆขึ้นชั้น15พร้อมฟังความเคลื่อนไหวชั้น9อันหุยเจเวียนออกมา ปังปังปัง ออกมาคืนลูกชายฉันมาเสียงผู้ชายทุบประตูดังขึ้นเรื่อยๆซูมี่ได้ยินน้ำเสียงสะอื้นกลั้นร้องไห้ อันหุยเจเวียนคือป้าอันชั้น9ตอนนี้เธอซ่อนในบ้านไม่กล้าเปิดประตูตัวสั่นด้วยความกลัว ฉันไม่ได้ลักพาตัวลูกแกลูกแกไปไหนฉันจะรู้ได้ยังไง โกหกเพื่อนบ้านชั้นล่างบอกว่าแกกับคนนามสกุลจางชั้นบนทุบประตูบ้านฉันพังเข้าไป ตอนนี้ลูกฉันหายไม่ใช่พวกแกแล้วใคร เราทุบประตูบ้านแกจริงแต่กลัวลูกแกเป็นอะไรไปตอนเราเข้าไปลูกแกไม่อยู่แล้วไม่เกี่ยวกับเรา ไม่เชื่อถ้าแกไม่โกหกทำไมไม่ยอมออกมา เสียงทุบประตูไม่หยุดและยิ่งดังขึ้น ซูมี่เดินไปฟังไปยิ่งฟังยิ่งรู้สึกไม่ถูกต้อง ประตูที่ถูกทุบในตึกนี้มีแค่ห้อง1104ลูกชายที่ผู้ชายพูดถึงน่าจะเป็นเด็กที่เธอจัดให้อยู่ข้างบ้าน ซูมี่โล่งใจพ่อของเด็กกลับมาเธอไม่ต้องดูแลแล้ว เธอหยุดเดินกลับไปชั้น9ซูมี่เดินออกจากโถงมองผู้ชายที่กำลังทุบประตู สูงใหญ่ผึ่งผายมีกลิ่นอายทหารนี่คือความประทับใจแรกของซูมี่ต่อฉินห้าว นึกถึงเรือมอเตอร์ตำรวจชั้น4ซูมี่ระวังตัว เดินเข้าใกล้ถามด้วยสีหน้าเฉยเมยคุณเป็นพ่อของเด็กห้อง1104ชายคนนั้นเห็นมีคนโผล่มาและเพิ่งรู้ตัวว่ามีคนเข้าใกล้ร่างกายตื่นตัวทันที ซูมี่เห็นกล้ามเนื้อของเขาตึงเล็กน้อย แกเป็นใคร ไม่สำคัญถ้าคุณหาเด็กห้อง1104ตามฉันมา ชายคนนั้นลังเลไม่ขยับแต่อันหุยจะเวียนในห้องได้ยิน โล่งใจ เห็นไหมฉันบอกแล้วว่าไม่ได้ลักพาตัวลูกแกคนที่ลักพาตัวคือคนอื่น ซูมี่หยุดชะงักกลั้นความอยากบุกเข้าไปตีป้าแกปากมากเดินนำไปข้างหน้า ฉินห้าวลังเลสักพักแล้วตามไปเงียบๆจนถึงชั้น15ซูมี่เดินตรงไปเคาะประตูห้อง1502แค่ส่งตัวเด็กให้เขาเรื่องต่อไปไม่เกี่ยวกับเธอ ตึกตึกตึก ไม่มีคนตอบ ตึกตึกตึก ซูมี่หันไปมองชายข้างๆอย่างเขินๆฮ่าฮ่าฉันบอกเขาแล้วว่าไม่ให้เปิดประตูง่ายๆแล้วเคาะต่อเด็กน้อยฉันเองเปิดประตู ประตูห้อง1502มีช่องตาแมวแต่ฝนตกต่อเนื่องฝาโลหะช่องตาแมวขึ้นสนิมติดกันอาจเพราะงั้นเด็กถึงไม่เปิด เมื่อได้ยินเสียงซูมี่ประตูเปิดจากด้านใน ชายข้างซูมี่บีบนิ้วตัวเองด้วยความตื่นเต้นยืนรอให้ประตูเปิด ฉินเทียนเทียนค่อยๆเปิดประตูคิดว่าเป็นซูมี่แต่เมื่อเห็นชายตรงหน้าเขาไม่ร้องเรียกทันทีแต่มองพ่อที่หายไปหลายวันด้วยตาแดงน้ำตาคลอ ฉินห้าวชายร่างใหญ่น้ำตาทะลักกอดลูกชายทันทีจากที่ระวังตัวเหมือนหมาป่ากลายเป็นความอบอุ่น แม้แต่ชายแกร่งที่สุดก็มีด้านอ่อนแอพ่อลูกกอดกันร้องไห้นานหลายนาทีจนในที่สุดเสียงสะอื้นสุดท้ายของเด็กน้อยปิดฉากช่วงเวลาแห่งการรวมตัวของพ่อลูก ซูมี่เห็นทั้งคู่สงบลงเตรียมกลับไปห้อง1501แต่ถูกเรียก คุณหนูเราคุยกันหน่อย ซูมี่หยุดก้าวโบกมือเบาๆไม่ต้องขอบคุณมากถ้าคุณไม่กลับมาพอฝนหยุดฉันก็จะไปคนเดียว เขาก็ยังเป็นเด็กกำพร้าอยู่ดี พูดไปในว่าเธอแค่ช่วยไปงั้น หาหะ ซูมี่ไม่อยากสนิทกับใครมากยิ่งมองไม่เห็นตัวตนยิ่งมีเรื่องกังวลน้อยลงและยิ่งอิสระ ชายคนนั้นไม่ได้รั้งเธอจนเห็นซูมี่ใช้บัตรกุญแจเนตรประสงค์เปิดประตูห้อง1501เข้าไปเขาขมวดคิ้วดึงลูกชายเข้าไปในห้อง1502ซูมี่ไม่มีเวลาสนใจคนอื่นเธอกำลังตื่นเต้นที่พบวิธีขยายพื้นที่และได้ลูกม้าเหงื่อเลือด พรุ่งนี้ไปดูที่ตลาดนกและปลาใหญ่สุดในเมืองถ้าโชคดีอาจเจอสิ่งมีชีวิตเหมือนครั้งนี้ ในห้างต่างชาติในเมืองมีร้านสัตว์เลี้ยงห้างใหญ่สุดถ้าจะมีโอกาสสัตว์เลี้ยงที่นั่นน่าจะรอดมากกว่าเพราะมีระบบไฟฉุกเฉินช่วงร้อนจัดคงเย็นกว่าข้างนอก แค่กลับบ้านเปลี่ยนเสื้อผ้าซูมี่ก็ตัดสินใจจุดหมายพรุ่งนี้ พ่อลูกในห้อง1502นั่งบนโซฟาฉินห้าวกอดเทียนเทียนแต่ใจคิดเรื่องอื่น อาหารกล่องบนโต๊ะมี3อย่าง2ผัก1เนื้อมีน้ำซุปใสครึ่งชามแม้จะเย็นแต่หาไม่ได้จากข้างนอกแน่ คำอธิบายเดียวคือเด็กสาวคนนั้นทำเอง เขาตรวจร่างกายเทียนเทียนไม่มีรอยแผลสภาพจิตใจดีช่วงนี้อยู่กับสาวน้อยข้างบ้านไม่ได้ลำบาก เด็กสาวเมื่อกี้แต่งตัวกางเกงกันน้ำเสื้อกันฝน2ชั้นหมวกกันน้ำผ้าคลุมหัวหน้ากากแว่นกันแดดรองเท้าบูทตัวเปียกชุ่มเห็นชัดว่าเพิ่งหาเสบียงกลับมา เขามีคำถามมากมายแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง เทียนเทียนวันที่พ่อไม่อยู่เกิดอะไรขึ้น ฉินเทียนเทียนกระพริบตาผมป่วยพี่สาวช่วยผม ฉินห้าวชะงักแต่หน้าผากเทียนเทียนโล่งใจเมื่อรู้ว่าไม่มีไข้ อาหารพวกนี้พี่สาวให้ ฉินห้าวฟังเงียบๆรู้ว่าซูมี่ดูแลเทียนเทียนที่ป่วยให้อาหาร3มื้อและรู้จากปากเทียนเทียนว่าเธอทำอะไรในตึก อาหาร3มื้อทุกวันนี้มีค่ายิ่ง เขาจำภาพ3ศพในห้อง1101ได้วันนั้นกลับมาภรรยาเล่าทุกอย่างแม้รู้ว่าซูมี่ฆ่าคนชั่วร้ายแต่เขารู้สึกว่าคนที่ลงมือฆ่าได้ไม่น่าจะเป็นคนดี พ่อพี่สาวเป็นคนดีเธอขับไล่คนเลว ฉินห้าวไม่พูดต่อ ซูมี่ดูแลเทียนเทียนแสดงว่าแม้เธอเด็ดขาดแต่ก็ใจดี เขาไม่ควรตัดสินคนด้วยกรอบดีชั่วแบบเก่า พ่อแม่ไปไหนเมื่อไหร่จะกลับ ฉินห้าวสะดุ้งกลั้นความเศร้ายิ้มให้ลูกแม่ไปที่ไกลมาก Middle East มากต้องใช้ความระวังอย่างมาก เธอจึงหยิบหน้าไม้จิ๋วออกจากพื้นที่สวมที่แขนใส่ลูกศรแล้วมุ่งหน้าไป หน้าไม้จิ๋วนี้พลังน้อยกว่าหน้าไม้ล่าสัตว์ของพวกนั้นแต่ได้เปรียบที่จู่โจมแบบไม่ทันตั้งตัวถ้ายิงถูกจุดสำคัญฆ่าได้ในนัดเดียว หน้าไม้ใหญ่ต้องใช้พลังแขนและความแม่นถ้าพลาดอาจทำร้ายตัวเอง เธอมองสี่คนนั้นแม้มีรอยสักแต่คนถือหน้าไม้คนหนึ่งอ้วนพุงยื่นพูดหอบอีกคนแขนเต็มไปด้วยไขมันหนาเหมือนขาหมู อาจมีพลังเยอะแต่ซูมี่เดิมพันว่าพวกเขาใช้ไม่เป็นและไม่แม่น ซูมี่ขับเรือยาง1 ชั่วโมงถึงถนนวงแหวน3ใกล้หมู่บ้านที่สุดเป็นที่ต่ำของเป่ยซานส่วนใหญ่เป็นถนนถูกน้ำท่วมนอกจากต้นไม้2แถวขวางบ้างเรือยางผ่านได้ดี ซูมี่ขับเรือเข้าใกล้หน้าหมู่บ้านถึงตอนเย็นฟ้ามืดลง2เรือคายักยังขวางอยู่แต่ไม่เห็น4คนนั้น ซูมี่ขับเรือเข้าหมู่บ้านมองรอบๆอย่างระวังไม่เจอสี่หมาเกะกะ จนเห็นศพสี่ศพลอยอยู่ไม่ไกลซูมี่ถึงรู้ว่าการเตรียมตัวของเธอเสียเปล่ามีคนจัดการ4คนนั้นแล้ว ซูมี่ขับเรือยางกลับถึงตึก29เข้าทางรูใหญ่ที่ชั้น4ตกใจเมื่อเห็นเรือมอเตอร์ที่ไม่เคยเห็นในโถงบันไดมีตราสัญลักษณ์ตำรวจ ซูมี่ไม่แน่ใจ ตึกนี้มีตำรวจมาเหรอ ถ้าใช่จะยุ่งยากถ้าคนนี้ยึดติดกฎก่อนโลกแต่คนแบบนี้จะน่ากลัวกว่าคนใจบุญในโลกแตกสลาย ซูมี่ลากเรือยางขึ้นตึกเดินไม่กี่ก้าวได้ยินเสียงทุบประตูดังสนั่นจากข้างบน ซูมี่ตกใจหวังว่าไม่ใช่ประตูเธอหลังยืนยันว่าไม่มีใครเธอเก็บเรือยางเข้าพื้นที่วิ่งขึ้นชั้น15อย่างบ้าคลั่ง โชคดีที่ผ่านชั้น9เธอพบว่าเสียงมาจากโถงชั้น9เธอโล่งใจเดินช้าๆขึ้นชั้น15พร้อมฟังความเคลื่อนไหวชั้น9อันหุยเจเวียนออกมา ปังปังปัง ออกมาคืนลูกชายฉันมาเสียงผู้ชายทุบประตูดังขึ้นเรื่อยๆซูมี่ได้ยินน้ำเสียงสะอื้นกลั้นร้องไห้ อันหุยเจเวียนคือป้าอันชั้น9ตอนนี้เธอซ่อนในบ้านไม่กล้าเปิดประตูตัวสั่นด้วยความกลัว ฉันไม่ได้ลักพาตัวลูกแกลูกแกไปไหนฉันจะรู้ได้ยังไง โกหกเพื่อนบ้านชั้นล่างบอกว่าแกกับคนนามสกุลจางชั้นบนทุบประตูบ้านฉันพังเข้าไป ตอนนี้ลูกฉันหายไม่ใช่พวกแกแล้วใคร เราทุบประตูบ้านแกจริงแต่กลัวลูกแกเป็นอะไรไปตอนเราเข้าไปลูกแกไม่อยู่แล้วไม่เกี่ยวกับเรา ไม่เชื่อถ้าแกไม่โกหกทำไมไม่ยอมออกมา เสียงทุบประตูไม่หยุดและยิ่งดังขึ้น ซูมี่เดินไปฟังไปยิ่งฟังยิ่งรู้สึกไม่ถูกต้อง ประตูที่ถูกทุบในตึกนี้มีแค่ห้อง1104ลูกชายที่ผู้ชายพูดถึงน่าจะเป็นเด็กที่เธอจัดให้อยู่ข้างบ้าน ซูมี่โล่งใจพ่อของเด็กกลับมาเธอไม่ต้องดูแลแล้ว เธอหยุดเดินกลับไปชั้น9ซูมี่เดินออกจากโถงมองผู้ชายที่กำลังทุบประตู สูงใหญ่พึงผายมีกลิ่นอายทหารนี่คือความประทับใจแรกของซูมี่ต่อฉินห้าว นึกถึงเรือมอเตอร์ตำรวจชั้น4ซูมี่ระวังตัว เดินเข้าใกล้ถามด้วยสีหน้าเฉยเมยคุณเป็นพ่อของเด็กห้อง1104 ชายคนนั้นเห็นมีคนโผล่มาและเพิ่งรู้ตัวว่ามีคนเข้าใกล้ร่างกายตื่นตัวทันที ซูมี่เห็นกล้ามเนื้อของเขาตึงเล็กน้อย แกเป็นใคร ไม่สำคัญถ้าคุณหาเด็กห้อง1104ตามฉันมา ชายคนนั้นลังเลไม่ขยับแต่อันหุยจะเวียนในห้องได้ยิน โล่งใจ เห็นไหมฉันบอกแล้วว่าไม่ได้ลักพาตัวลูกแกคนที่ลักพาตัวคือคนอื่น ซูมี่หยุดชะงักกลั้นความอยากบุกเข้าไปตีป้าแกปากมากเดินนำไปข้างหน้า ฉินห้าวลังเลสักพักแล้วตามไปเงียบๆจนถึงชั้น15ซูมี่เดินตรงไปเคาะประตูห้อง1502แค่ส่งตัวเด็กให้เขาเรื่องต่อไปไม่เกี่ยวกับเธอ ตึกตึกตึก ไม่มีคนตอบ ตึกตึกตึก ซูมี่หันไปมองชายข้างๆอย่างเขินๆฮ่าฮ่าฉันบอกเขาแล้วว่าไม่ให้เปิดประตูง่ายๆแล้วเคาะต่อเด็กน้อยฉันเองเปิดประตู ประตูห้อง1502มีช่องตาแมวแต่ฝนตกต่อเนื่องฝาโลหะช่องตาแมวขึ้นสนิมติดกันอาจเพราะงั้นเด็กถึงไม่เปิด เมื่อได้ยินเสียงซูมี่ประตูเปิดจากด้านใน ชายข้างซูมี่บีบนิ้วตัวเองด้วยความตื่นเต้นยืนรอให้ประตูเปิด ฉินเทียนเทียนค่อยๆเปิดประตูคิดว่าเป็นซูมี่แต่เมื่อเห็นชายตรงหน้าเขาไม่ร้องเรียกทันทีแต่มองพ่อที่หายไปหลายวันด้วยตาแดงน้ำตาคลอ ฉินห้าวชายร่างใหญ่น้ำตาทะลักกอดลูกชายทันทีจากที่ระวังตัวเหมือนหมาป่ากลายเป็นความอบอุ่น การที่ฉินห้าวสังเกตและตัดสินความดีชั่วของเธออย่างละเอียดแสดงว่าเขาไม่ใช่คนที่ยึดติดหรือหัวรั้นเกินไป อีกเหตุผลสำคัญที่ทำให้ซูมี่ตัดสินใจร่วมมือคือสี่หมาเกะกะที่หน้าหมู่บ้าน เช้าตรู่ทั้งสองตกลงออกเดินทางตอนตี 5เมื่อฟ้าเริ่มสว่างถึงหน้าหมู่บ้านซูมี่เห็นศพสี่ตัวของหมาเกะกะลอยอยู่ในน้ำ เธอมองฉินห้าวเขาพยักหน้าด้วยสีหน้าลังเลเมื่อวานตอนฉันกลับมาพวกมันขวางฉันอยากยึดเรือมอเตอร์เกิดเรื่องไม่ดีขึ้น ซูมี่หัวเราะในใจแค่เรือไม่ดีก็ฆ่าชีวิตสี่คนฝีมือฉินห้าวไม่ธรรมดา ทั้งสองมีจุดหมายเดียวกันแต่ซูมี่ใช้เรือยางฉินห้าวใช้เรือมอเตอร์ความเร็วของซูมี่ช้ากว่าเมื่อถึงนอกสถานีตำรวจฉินห้าวจอดเรือแล้วกำลังจัดการน้ำท่วมหน้าประตู คลังอาวุธอยู่ข้างในซูมี่รู้สึกว่าทริปนี้อาจหุนหันน้ำท่วมนอกสถานีถึงเข่ายิ่งเข้าไปยิ่งลึก ถ้าคลังอาวุธอยู่ข้างในปืนคงจมน้ำ ปืนและกระสุนที่เปียกน้ำซูมี่ไม่รู้ว่าใช้ได้หรือไม่ ฉินห้าวเหมือนมองใจเธอทะลุคลังอาวุธไม่อยู่ข้างในอยู่นั่นเขาชี้ไปที่ตึกอีกหลัง ฉินห้าวคุณแน่ใจว่าปืนในคลังยังใช้ได้ซูมี่มองตึกที่เขาชี้น้ำท่วมไม่ลึกเท่าแต่ผ่านมาหลายวันถ้าน้ำเข้าถึงปืนไม่เสียกระสุนละ ซูมี่ไม่รู้เรื่องนี้แต่จากละครและหนังกระสุนเปียกน้ำดินปืนจะเสียใช้ปืนแล้วจะยิงไม่ออก กระสุนเสียไร้ประโยชน์ ฉินห้าวรู้ว่าเธอกังวลแต่ยังเดินเข้าสถานีต่อซูมี่เห็นกางเกงเขเปียกทั้งตัว ยิ่งเดินเข้าไปน้ำยิ่งลึก ไม่ต้องห่วงประตูคลังอาวุธปิดสนิทกันน้ำกันชื้นน้ำไม่เข้า ซูมี่โล่งใจแต่เมื่อมองเข้าไปในตึกสถานีมันมืดมิดเหมือนปากสัตว์ร้ายๆที่สิ้นสุดฉินห้าวเดินเข้าไปอย่างไม่กลัว ต้องให้ฉันเข้าไปด้วยไหม ฉินห้าวชะงักผู้ชายร่างใหญ่ถูกสาวน้อยแสดงสีหน้าฉันไม่วางใจให้คุณเข้าไปคนเดียวและจริงจังมาก ไม่เป็นไรคุณรอข้างนอกฉันออกมาเดี๋ยวเจอ ซูมี่ไม่พูดมากพยักหน้ารอที่หน้าประตูมองและฟังเสียงน้ำที่ฉินห้าวเดินผ่าน ฉินห้าวเลี้ยวหายไปจากสายตา ซูมี่นั่งบนขั้นบันไดหน้าสถานีฝนตกหนักต่อเนื่อง1 สัปดาห์ที่นี่ไม่ใช่ที่เปลี่ยวเธอดูเหมือนเมื่อแต่ระวังตลอด ภัยพิบัติเป็นแค่จุดเริ่มต้นของโลกแต่สลายครึ่งเดือนแล้วคนหิวโหยจะแย่งอาหารเมื่อรู้ถึงวิกฤตอาจมีคนคิดถึงสถานีตำรวจ ในช่วงนี้อาวุธร้อนมีพลังข่มขู่สูง เธอนึกถึงสี่หมาเกะกะที่หน้าหมู่บ้านทั้งสี่ดูเหมือนทำงานเป็นแก๊งแม้ดูโทรมแต่มีพลังดีอาหารคงไม่ขาด แถมมีอาวุธดีคงก่อกวนหลายที่ ซูมี่มองมีดยาวของตัวเองใช้ดีแต่ฟันไม่กี่คนใบมีดเริ่มม้วนเดี๋ยวต้องถามฉินห้าวว่ารู้จักร้านอาวุธเย็นคุณภาพดีไหม อาวุธร้อนใช้ดีแต่สิ้นเปลืองเร็ว ฝนตกหนักซูมี่แต่งตัวมิดชิดถือมีดยาวยืนหน้าประตูดูเหมือนหมาป่าตัวเดียว ทันใดเสียงปืนดังจากในตึกซูมี่ตกใจระวังตัวทันทีไม่แน่ใจว่าฉินห้ามีปืนหรือไม่แต่เสียงปืนนี้แสดงว่ามีคนในตึก เธอต้องระวัง ก่อนเข้าตึกเธอเก็บเรือยางและเรือมอเตอร์ที่จอดไว้นอกตึกเข้าในพื้นที่ยิ่งเวลานี้ยิ่งต้องระวัง ซูมี่เข้าตึกสถานีเดินไม่กี่ก้าวได้กลิ่นคาวเลือดจากน้ำท่วม ยิ่งเดินเข้าไปกลิ่นยิ่งแรงซูมี่ขมวดคิ้วเดินชิดขอบช้าๆเธอไม่รู้ว่าฉินห้าวไปทางไหนตึกไม่มีไฟแต่แสงจากข้างนอกทำให้เห็นสีเลือดจางๆในน้ำ ทางซ้าย ที่มุมซ้ายกลิ่นเลือดเข้มข้น เธอยังไม่ไปแต่ได้ยินเสียงคนคุย พี่ใหญ่ไอ้นี่จัดการยังไง คนตายแล้วจะจัดการยังไงทิ้งลงน้ำข้างนอกไม่งั้นนานไปจะเหม็นฉันนอนไม่ได้ รู้แล้วพี่ใหญ่และปืนนี่ เฮ้ยแกจะเอาแต่ได้เหรอถ้าเราเปิดคลังอาวุธได้จะขาดปืนสักกระบอกเหรอเจ้าสามกำลังจัดการระเบิดอยู่แต่สภาพอากาศแบบนี้ไม่รู้ว่าระเบิดจะเสียหรือเปล่า บทสนทนาทำให้ซูมี่ขนลุก ระเบิดซูมี่หนาวสันหลัง เธอชิดมุมกำแพงกลั้นหายใจไม่เดินต่อแต่เข้าไปในพื้นที่ ถ้าฉินห้าวตายเธอก็ไม่ได้ของในคลังอาวุธมาเสียเที่ยวทำให้เธอโมโห จากบทสนทนาพวกนั้นมีพรรคพวกและรู้วิธีใช้ระเบิดซูมี่เริ่มรู้สึกตื่นเต้น จากในพื้นที่เธอเห็นชายในชุดตำรวจลากศพฉินห้าวจากมุมน้ำท่วมไปนอกตึก ข้างนอกใส่ชุดตำรวจข้างในเป็นชุดนักโทษหลวมๆซูมี่กลัวเขามีปืนไม่กล้าตามหลังเขาทิ้งศพและกลับไปเธอออกจากพื้นที่เดินตามกลิ่นเลือดจางๆซูมี่พบศพฉินห้าวที่ประตูหลังสถานี ยังไม่ตายมีลมหายใจ ซูมี่ลากฉินห้าวไปห้องยามประตูหลังพบห้องพักเล็กๆจึงลากเขาเข้าไป เสื้อกันฝนของฉินห้าวหายไปเสื้อยืดด้านในสกปรกขาดวิ่นเปื้อนเลือดครึ่งตัว ซูมี่ใช้กรรไกรตัดเสื้อเขาทิ้ง ฉินห้าวถูกยิงที่ด้านซ้ายดูเหมือนโดนหัวใจแต่กล้ามเนื้อแข็งแกร่งทำให้กระสุนติดอยู่ไม่เข้าไปลึก ซูมี่เห็นก้นกระสุนครึ่งหนึ่งในกล้ามเนื้อ คนยิงรู้จุดสำคัญแต่ไม่รู้ถึงกล้ามเนื้อและความทนของฉินห้าว ซูมี่ตบหน้าฉินห้าวไม่มีปฏิกิริยาเธอเทน้ำใส่ปากเขาไหลออกครึ่งหนึ่งกลืนครึ่งหนึ่ง สักพักฉินห้าวเหมือนคนขาดอากาศได้หายใจกระทันหันไอหนักกรากเลือด เขาลืมตาเห็นซูมี่ร่างกายที่ตึงเครียดผ่อนคลาย ซูมี่รีบไปพวกมันมีปืน ซูมี่กรอกตาแน่นอนคุณกลับก่อนเธอมีแผนครบถ้วนสำหรับปืนและกระสุนในคลังอาวุธแล้ว คุณไม่ไปฉินห้าวขมวดคิ้วไออีกครั้งซูมี่จ้องเขาคุณคอยกระอักเลือดแบบนี้อย่าตายข้างนอกล่ะ ฉินห้าวชะงักหน้าซีดเผยรอยยิ้มไม่เป็นไรแค่ต้องการยาบ้าง ซูมี่ยื่นน้ำให้ยังขับเรือมอเตอร์ได้ไหม ฉินห้าวพยักหน้าคุณได้ไปกับฉันจริงๆเหรอพวกนั้นน่าจะเป็นนักโทษที่ถูกขังในสถานีก่อนหน้านี้ไม่มีมนุษยธรรมไปกับฉันเถอะ ซูมี่ไม่พูดเดินออกไปข้างนอกวางเรือมอเตอร์ของฉินห้าวไว้ที่มุมกำแพงประตูหลังแล้วเดินกลับ ร่างกายฉินห้าวแข็งแกร่งเกินไปแผลที่หน้าอกยังเลือดไหลแต่เขาลุกขึ้นเหมือนไม่มีอะไรเห็นซูมี่กลับมาเขาถอนหายใจเสียดายซูมี่ถ้าคุณเสียดายปืนและกระสุนฉันว่าไม่คุ้มเสี่ยงคุณเป็นผู้หญิงถ้าตกไปอยู่ในมือพวกนั้นเกรงว่า ซูมี่มองแผลเขาแผลนี้ต้องให้ฉันช่วยคว้านกกระสุนออกไหม ฉินห้าวส่ายหัวไม่ต้องตอนนี้ไม่มีผ้ากอสหรือยาถ้าคว้านกระสุนออกเลือดหยุดไม่ได้ฉันคงตาย ซูมี่มองเขาอย่างแปลกใจแม้ไม่คว้านกระสุนสภาพเขาก็ดูแย่ และเธอสงสัยว่าเขาจะขับเรือมอเตอร์กลับหมู่บ้านเหวินหัวได้ปลอดภัยหรือ ฉันเอาเรือมอเตอร์คุณไปวางที่ประตูหลังแล้วรีบไปเถอะ ฉินห้าวไม่รั้งซูมี่ต่อเทียนเทียนรอเขาที่บ้านเขาตายไม่ได้ถ้าตายเทียนเทียนจะอยู่ในโลกนี้คนเดียวไม่ได้ ดิฉันไปก่อนซูมี่ขอบคุณที่ช่วยฉันถ้าคุณกลับมาได้ฉันฉินห้าวติดหนี้ชีวิตคุณ ซูมี่พยักหน้าเดินออกไปก่อนไปที่ตึกสถานีอย่างเยือกเย็น เสียงฝนกลบเสียงเครื่องยนต์เรือมอเตอร์ของฉินห้าวก่อนเข้าตึกสถานีซูมี่ไปตึกคลังอาวุธที่ฉินห้าวบอกก่อน เมื่อกลับเข้าตึกสถานีเธอเข้าไปในพื้นที่รอคนในตึกออกมา ทุกครั้งที่ซูมี่เข้าพื้นที่เสี่ยวไปจะต้อนรับวิ่งวนรอบเท้าเธอเพื่อเรียกความสนใจแต่ตอนนี้มีเสี่ยวหงชื่อที่ซูมี่ตั้งให้ลูกม้าเหงื่อเลือดเสี่ยวไปไม่สนใจซูมี่เอาแต่วิ่งเล่นกับเสี่ยวหง บางครั้งทั้งสองวิ่งเข้าไปในหมอกขาวทั้งวันซูมี่ไม่รู้ว่าทำอะไรแต่ในพื้นที่ไม่ว่าจะในหรือนอกหมอกล้วนเป็นเขตของเธอปลอดภัย ซูมี่รอนานจนกินข้าวเที่ยงในพื้นที่พวกนั้นถึงออกจากตึก สามคนแต่ละคนมีปืนนอกจากปืนพกซูมี่เห็นหัวหน้าที่ใส่ชุดตำรวจถือปืนยาวคล้ายปืนลูกซองในรูปออนไลน์ ของดีระยะใกล้พลังแรงครอบคลุมซูมี่พอใจ ทั้งสามเดินลุยน้ำไปตึกคลังอาวุธคนสุดท้ายกอดกล่องไม้เดินช้าๆระวังซูมี่คิดว่านั่นน่าจะเป็นเจ้าสามที่พวกมันพูดถึง ในกล่องน่าจะเป็นระเบิด ซูมี่ใจเต้นแรงเตือนตัวเองซ้ำๆถ้าไม่มีโอกาสเธอจะไปไม่คุ้มเอาชีวิตไปทิ้งเพื่ออาวุธ เมื่อทั้งสามเข้าตึกคลังอาวุธซูมี่ออกจากพื้นที่ตามไปช้าๆทั้งสามใส่ชุดตำรวจแต่ดูดีๆข้างในเป็นชุดนักโทษ ฉินห้าวพูดถูกพวกนี้ก่อนโลกแตกสลายเป็นอาชญากรตอนนี้ยิ่งชั่วร้าย คลังอาวุธอยู่ชั้นใต้ดินตำแหน่งและประตูเป็นโลหะหนักล็อกด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์และกายภาพ ซูมี่เห็นจากไกลทั้งสามยืนที่มุมกำแพงเดินไปมาไม่รู้จะเริ่มยังไง พื้นเต็มไปด้วยน้ำท่วมระเบิดวางไม่ได้ใส่ในน้ำก็ไร้ประโยชน์ ซูมี่สังเกตจากปลายโถงทางไปคลังอาวุธมีแค่เส้นนี้สองข้างเป็นกำแพงแคบถ้าสามคนเดินพร้อมกันต้องชิดกัน ดีเหมาะกับเธอแต่ปัญหาคือน้ำท่วมหน้าคลังถ้ามีระเบิดก็ใช้ไม่ได้ ช่างมันก่อนอื่นฆ่าสามคนนี้ถ้าฉินห้าวไม่ตายค่อยชวนเขามาอีกครั้ง ขณะคิดว่าถ้าสามคนนี้ไม่เดินชิดกันจะทำยังไงพวกมันมอบเซอร์ไพรส์ให้ ซูมี่ซ่อนที่มุมทางเข้าโถงทั้งสามอยู่หน้าประตูคลังอาวุธซูมี่เห็นและได้ยินชัดเจน พี่ใหญ่ที่นี่ไม่มีสภาพให้จุดระเบิดทำยังไง คนพูดคือเจ้าสามที่กอดกล่องระเบิด คนที่เรียกว่าพี่ใหญ่ตบประตูคลังอย่างโมโหชิบประตูห่วยอะไรรู้แบบนี้ไม่ฆ่าตำรวจพวกนั้นเผื่อถามรหัสเปิดได้เจ้าสามถ้าจุดระเบิดน้ำท่วมจะลดพลังระเบิดไหม พี่ใหญ่ไม่ต้องห่วงถ้าจุดได้น้ำแค่นี้ไม่เป็นปัญหาแต่ปัญหาคือที่นี่ ทันใดพี่ใหญ่แทงมีดเข้าท้องชายอีกคนชายคนนั้นตกใจพี่ใหญ่ทำอะไร เจ้าสองแกน่าจะรู้ตอนนี้โลกแตกสลายถ้าเรามีของพวกนี้อนาคตอาจพลิกชะตาเป็นใหญ่ คนที่เคยอยู่สูงสูงจะถูกเราย่ำ แต่นี่เกี่ยวกับฉันยังไงพี่ใหญ่ไว้ชีวิตฉันอย่าฆ่า เจ้าสองที่นี่ไม่มีสภาพจุดระเบิดแกยืนตรงนี้เจ้าสามเอาของให้มัน เจ้าสามขมวดคิ้วเปิดกล่องหยิบระเบิดออกมา ซูมี่เห็นระเบิดครั้งแรกเป็นก้อนสี่เหลี่ยมมีสายระยงระยางสายสีดำเหมือนสายชนวน เจ้าสามวางระเบิดในอ้อมแขนเจ้าสองเจ้าสองขัดขืนพี่ใหญ่ยกปืนจ่อหัว อย่าขยับเห็นเจ้าสองโมโหจะโยนระเบิดลงน้ำเขาพูดต่อ ถ้าแกช่วยพี่ระเบิดประตูพี่สัญญาจะดูแลแม่และเมียลูกแก เจ้าสองชะงักนานแม้ไม่ยอมพี่ใหญ่ก็ไม่ไว้ชีวิตเขารู้ถึงความโหดของพี่ใหญ่การติดตามมานานเขาเคยคิดว่านี่คือข้อดีของพี่ใหญ่ ตอนนี้ความโหดตกที่ตัวเขาเขาจะพูดอะไรได้นี่คือกรรมเขาหวังให้พี่ใหญ่รักษาคำสัญญาเขากอดระเบิดแน่นตะโกนพี่ใหญ่คุณต้องรักษาคำถ้าฉันระเบิดประตูได้คุณต้องดูแลพวกเขา ไม่ต้องห่วงมีอาวุธพวกนี้แล้วพี่ใหญ่จะปกป้องพวกนั้นง่ายนิดเดียวใครกล้ามารังแก ซูมี่ฟังบทสนทนาของทั้งสามอย่างอึ้งรู้สึกว่าเจ้าสองโง่สุดๆพอเขาตายใครจะจำคำสัญญา แต่เธอไม่ห้ามคนโง่เพราะถ้าประตูระเบิดได้เธอก็ได้ประโยชน์ เมื่อเห็นทั้งสองจะเดินออกมาซูมี่รีบเข้าไปในพื้นที่เห็นพี่ใหญ่ใช้ปืนจ่อเจ้าสองถามเจ้าสามเจ้าสามระเบิดนี่จุดยังไง พี่ใหญ่ดินปืนในระเบิดเจอประกายไฟก็ระเบิดได้แค่ยิงปืนใส่ระเบิด ซูมี่เห็นทั้งสองยังไม่ถึงปลายโถงระยะเหมาะสมพี่ใหญ่ยิงปืนไปที่ระเบิด ต้องยอมรับว่าพี่ใหญ่ยิงแม่น กระสุนพุ่งเข้าเป้าดินปืนสีดำจากระเบิดสัมผัสประกายจากกระสุนระเบิดทันที ราว3 วินาทีเสียงตูมดังสนั่นซูมี่ในพื้นที่เห็นเพียงเปลวไฟแดงและควันพวยพุ่งน้ำท่วมบนพื้นกระเพื่อมกระจายไปกับแรงระเบิด ทั้งสองวิ่งออกจากตึกไปไกลกว่าจะหยุด หลังเสียงระเบิดนานพวกเขากลับมาที่ชั้น-1ของคลังอาวุธ ควันหนาทำให้มองไม่เห็นพวกเขาเดินตามความจำความคาดหวังเพิ่มขึ้นเมื่อควันจางลง ทันใดไหลถูกตก ไม่ถึงวินาทีโลกหมุนควันหายไปประตูคลังหายไป พื้นที่กว้างใหญ่ดินสีดำมีอาหารเสบียงสุนัขและลูกม้ามองพวกเขาด้วยความเป็นศัตรู ซูมี่ปรากฏตัวยิ้มบางๆไฮ แต่สำหรับทั้งสองสาวสวยที่เพิ่งปรากฏทำให้รู้สึกเหมือนถูกบีบคอ เมื่อเข้ามาในพื้นที่พวกเขาไม่หายใจได้คอเหมือนถูกก้อนหินอุดแม้แต่กลืนก็ไม่ได้พวกเขาดิ้นรนหายใจล้มลงกับพื้น ซูมี่ขมวดคิ้วเมื่อเห็นพวกเขาทับถาวัลย์ฟักทองของเธอเสียหายเธอเตะพี่ใหญ่แรงๆเสี่ยวไปเหมือนรู้สึกถึงอารมณ์ซูมี่ส่งเสียงขู่แต่เพราะยังเล็กเสียงเหมือนลูกสุนัขน่ารักไม่น่ากลัว เสี่ยวหงกระทืบขาหน้าเตือนทั้งสองไม่ให้เข้าใกล้ซูมี่ ซูมี่มองนาฬิกานับถอยหลัง 56 57 ทั้งสองหยุดหายใจเมื่อนับถึง 62 ซูมี่รีบโยนทั้งสองออกจากพื้นที่ป้องกันมลพิษในดินของเธอ แล้วออกจากพื้นที่ตามมา การกำจัดสิ่งมีชีวิตภายนอกของพื้นที่ไม่ได้แค่ทำให้หายใจไม่ออกแต่เป็นวิธีที่ซูมี่ไม่เข้าใจเหมือนยับยั้งพลังชีวิต เหมือนคนเป็นมะเร็งเซลล์มะเร็งกลืนเซลล์ปกติ พื้นที่กลืนพลังชีวิตของผู้บุกรุกดูเหมือนแค่ตัดออกซิเจนจนขาดใจ ซูมี่จึงไม่กังวลว่าทั้งสองจะตายไม่สนิท ควันในโถงแสบจมูกซูมี่รอในพื้นที่จนควันจาง ต้องยอมรับการป้องกันของสถานีแข็งแกร่งระเบิดรุนแรงขนาดนั้นยังเจาะประตูได้แค่รูเล็กถ้าเป็นร่างสามคนนั้นเข้าไม่ได้แน่ แต่ซูมี่ตัวเล็กบีบตัวเข้าไปได้ มีรูน้ำท่วมไหลเข้าคลังซูมี่ไม่สนใจเก็บทุกอย่างที่เก็บได้เข้าพื้นที่ คลังอาวุธส่งเสียงดังขนาดนั้นยังไม่มีใครมาแสดงว่าไม่มีพรรคพวกของสามคนนี้ซูมี่จึงเตรียมไป ออกจากตึกเธอไม่ไปประตูหน้าแต่ไปประตูหลังหยิบเรือยางขึ้นแล้วขับออกไป เธอตื่นเต้นมากนั่นคืออาวุธทั้งคลังเธอใช้ความคิดสแกนในพื้นที่ใจเต้นไม่หยุด ปืนพก20กระบอกกระสุน3กล่องใช้ได้นาน แต่ไม่ใช่แค่นั้น เธอเจออาวุธป้องกันการจลาจลโล่ป้องกันกระบองไฟฟ้าเชือกปีนเขาเสื้อเกราะกันกระสุน สำคัญสุดมีปืนกล2กระบอกปืนสไนเปอร์3กระบอกและกล่องไม้ที่มีระเบิดมือ4ลูก ของพวกนี้ไม่ใช้ในชีวิตประจำวันนอกจากปฏิบัติการกวาดล้างใหญ่ ซูมี่นึกถึง3คนนั้นพวกนี้คงมาสถานีเพื่อของพวกนี้ น่าเสียดายโลกแตกสลายสถานีตำรวจว่างเปล่า3คนตายทุกอย่างตกเป็นของซูมี่ ซูมี่อารมณ์ดีจึงไม่กลับหมู่บ้านเหวินหัวเมื่อวานเธอวางแผนไปตลาดสัตว์เลี้ยงและร้านสัตว์เลี้ยงในห้างต่างชาติเพื่อลองเสี่ยง ห้างใกล้สถานีที่สุดเธอเลือกไปที่นั่นก่อนจำได้ว่ามีร้านสัตว์เลี้ยง ซูมี่ขับเรือยางถึงจุดหมายหาที่ลับเก็บเรือยางเข้าพื้นที่หลังโลกแตกสลายทางเข้าหลังหรือข้างปลอดภัยกว่าประตูหน้าเธอหาประตูข้างที่เปิดอยู่เข้าไปในตึกห้าง ห้างฮัวเลอร์ฝูเป็นห้างต่างชาติใหญ่สุดในเมืองเจมีทุกอย่างซูเปอร์มาร์เก็ตร้านอาหารสถานบันเทิงสวนสนุกเด็กร้านสัตว์เลี้ยงไม่ได้อยู่ในโซนเฉพาะแต่มีที่ชั้น4และ6การได้ยินที่ไวของซูมี่บอกว่าในห้างมีความเคลื่อนไหวแปลกๆแต่แปลกยังไงเธอบอกไม่ได้ ขณะเดินไปชั้น4เห็นร้านค้าสภาพเละเทะและกลิ่นคาวเลือดจางๆซูมี่เข้าใจห้างใหญ่ขนาดนี้ต้องมีผู้รอดชีวิตมาหาเสบียง แต่กลิ่นคาวเลือดทำให้เธอระวัง ที่นี่น่าจะมีการแย่งชิงหรือต่อสู้จนเห็นเลือด เธอกำมีดยาวแม้ใบมีดม้วนบ้างแต่ตัดคนอย่างง่าย ห้างใหญ่ไฟฟ้าดับขึ้นลิฟต์ไม่ได้ซูมี่อยากไปชั้น4แบบลับๆเลือกบันไดหนีไฟ ไฟฉุกเฉินบันไดยังสว่างซูมี่ถึงชั้น4เร็วแต่ที่ปากบันไดกลิ่นเน่าเหม็นแสบจมูก พื้นที่ทำให้ประสาทสัมผัสดีขึ้นซูมี่ทั้งดีใจและทุกข์ถ้าปิดการดมกลิ่นได้เธอจะขอบคุณสวรรค์ ซูมี่หยิบหน้ากากที่ตุนไว้สวม2ชั้นเดินเข้าชั้น4ช้าๆแสงในห้างมาจากร้านที่มีหน้าต่างแม้ไฟดับแต่ไม่กระทบการมอง ซูมี่เดินตามความจำไปร้านสัตว์เลี้ยงชั้น4ระหว่างทางถ้าเจอร้านที่มีของใช้ได้เธอเก็บเข้าพื้นที่เช่นร้านชาสมุนไพรขายชาต่างๆรวมถึงชาดอกไม้และส่วนผสมชาบำรุง